ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยใจดีๆ แล้วสติ ความเข้มแข็ง กำลังใจ จะทำให้เราผ่านไปได้ ยิ้มส่งกำลังใจให้กับตัวเอง ยิ้มส่งกำลังใจให้กับคนรอบข้าง ดูแลตัวเองให้ดี เติมกำลังใจตัวเองให้เต็ม แล้วเราจะสู้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนก็ตาม อย่าคาดหวังมากเกินไป อย่ามั่นใจมากเกินพอดี อย่ายึดติดกับสิ่งที่มีอยู่ อย่าฝากชีวิตไว้กับใคร ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างพลิกผันได้ เปลี่ยนแปลงได้